ไปที่เรื่องของ มุมมองของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยนะครับในไตรมาสที่ 3 กันบ้างนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยนะครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนนะครับบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์หรือว่าดร.ออสติน
สวัสดีครับพี่วินครับสวัสดีท่านผู้ชม
ตรงเรียบร้อยสวัสดีครับออสตินดูเศรษฐกิจโลกปีนี้หลายคนบอกผันผวนเยอะนะมุมมองก็แตกกระจัดกระจายบ้างก็บอกเดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวจะเลี่ยง
ครับผม
recession ได้บางคนบอกจีนจะฟื้นบางคนจีนไม่ฟื้นเอาภาพรวมก่อนครับออสตินปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจโลกตรวจสุขภาพออกมาแล้ว
ครับ
InnovestX มองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็เรามองภาพว่าเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มเห็นนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะตัวเรื่องของสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงอย่างพร้อมเพรียงหรือว่าเรียกว่า SynchronizedSlowdown เนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นนะฮะเห็นครับผมครับก็เห็นจากตัวเรื่องของตัว Flash PMI นะฮะ Flash Composite PMI หรือว่าตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อที่เป็นตัวรวมนะฮะเบื้องต้นนะครับผมก็ของประเทศหลักๆอย่างในทั้งของอังกฤษญี่ปุ่นนะฮะสหรัฐเยอรมันยุโรปแล้วก็ยูโร area นะฮะยูโรโซนแล้วก็ในฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยเห็นสัญญาณชะลอตัวลงทั้งหมดดูกราฟก็จะเห็นนะฮะว่าอยู่ๆก็ปักหัวลงปึ๊กเลยนะครับผมในเดือนนี้นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยภาพของโลกเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าภาคการผลิตเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยจะสัญญาณจะชะลอตัวลงแล้วถึงแม้ว่าmonth on month ตัวเลขอาจจะบวกบ้างลบบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าดูเทรนด์ใหญ่ year on year หรือว่าเทรนด์มาเนี่ยจะเป็นภาพของการที่ชะลอลงในฝั่งของการผลิต ในขณะที่ในฝั่งของบริการเนี่ยยังไปได้ค่อนข้าง strong จากการเปิดประเทศอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเดือนมิถุนาจริงๆก็คือเดือนที่กำลังจะจบเนี่ยนะครับผมก็ Flash PMI ของเขาซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกประมาณ 8-90% เนี่ยก็จะเห็นภาพของการที่ฝั่งบริการมันเริ่มชะลอลงแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะตัวแรงๆที่ลงแรงๆอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับผมเคยอยู่ที่ 52.5 นะครับมาอยู่ที่ 48 นะฮะก็อย่างที่เราทราบกันเนอะว่า PMI ก็คือต่ำกว่า 50 ก็คือเริ่มแย่นะครับผมแสดงว่าเขากังวลว่าภาพในเรื่องของภาคบริการเนี่ยจะเริ่มชะลอลงอันนี้เป็นภาพทั่วโลกนะครับผมก็ ในทุกที่เลยที่เคยอยู่แถวแถวเกิน 50 มาเนี่ยก็เริ่มลงมาอยู่ ลดลงนะครับผมประมาณ 2-3 จุดนะครับผมก็คืออย่างสมมุติ 55 ก็มาเป็น 53 ในกรณีของอังกฤษเป็นต้นแต่ฝั่งการผลิตเนี่ยชัดเจนว่าชะลอลงทั้งหมดนะครับผมถ้าดูในตัวเลขก็คือจะเป็น 40 กว่าทั้งหมดอยู่แล้วนะ 46 49 46 ต่างๆเนี่ยของอังกฤษญี่ปุ่นสหรัฐแล้วก็ที่อื่นเนี่ยนะครับผมเยอรมันน่ากลัวที่สุด 41 นะครับผมนะก็บ่งชี้ในเรื่องของการที่มันเริ่มหดตัวมากขึ้นมันก็เลยทำให้คอมโพสิตภาพรวมเนี่ยแน่นอนเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะประเทศเจริญแล้วส่วนใหญ่เขาโดน drive ด้วยภาพ เรื่องของภาคบริการนะครับผมฉะนั้นตัวคอมโพสิตโดยรวมก็ถือว่ายังค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีทิศทางที่ชะลอลงมากนะอย่างเยอรมันก็ปริ่มน้ำยูโรโซนก็ปริ่มน้ำนะครับผมแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยก็ติดเข้าไปสู่แดนลบนะ 47.3 นะครับผมก็ลงไปแรงขึ้นอันนี้เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจโลกที่เราเห็นสัญญาณเช่นนี้มากขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มชะลออย่างนี้ไปรุนแรงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในระยะต่อไปครับผมครับ
โอ้โหพอออสตินบอกว่า SynchronizedSlowdown ฟังแล้วก็หนาวนะฮะแต่ต้องบอกแล้วเบื้องหน้าครับออสตินบางคนบอกว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างเป็นพิเศษที่เราต้องจับตามองครับ
ครับ ครับก็ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับผมเรามองใน3จุดนะฮะก็คือภาพอันแรกก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจที่ อย่างที่เราเรียนไปเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงนะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยอย่างที่พี่วิทย์ได้เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมทางฝั่งของรองผอ. IMF นะฮะก็
อืม
ท่านก็ concern ในเรื่องของว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่เนี่ย จริงๆเราไปดูก็เงินเฟ้อก็ลงในหลายที่มีที่เดียวที่ยังเรียกว่าสูงนะครับผมชัดๆก็คือในฝั่งของอังกฤษนั้นหมายถึงในประเทศเจริญแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนั้นเขาเป็นปัญหาเฉพาะตัวในระดับหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เขาเรียกว่าไม่ได้ออกจากคือออกจาก
อังกฤษ
Brexit ไปก่อนทำให้เรื่องของการเข้าถึงแรงงานเก่งๆจากยุโรปเนี่ยค่อนข้างยากก็เลยทำให้ต้นทุนได้ค่าจ้างแพงแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อแพงแต่ที่อื่นเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของเงินเฟ้อลดลงบ้างแต่ก็ยังไงก็ตามนะครับผมก็เรียกว่าอย่างเงินเฟ้ออเมริกา 4% อะไรต่างๆนะครับผมเงินเฟ้อยุโรป 6% อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้หลายฝ่ายก็ยังกังวลและก็ยังคงขึ้นดอกเบี้ยสูงนะครับผมแต่ภาพเนี่ยเรื่องของดอกเบี้ยสูงซึ่งจะทำให้นโยบายการเงินตึงตัวขึ้นเนี่ยมันไปแรงมากขึ้นจากภาคการคลังโดยพฤตินัยนะฮะในฝั่งของอเมริกาเป็นหลักใช่ไหมครับผมอย่างที่เราก็พอทราบกันบ้างว่าพอการผ่านเพดานหนี้สาธารณะเนี่ยตลาดการเงินก็เบาใจลงแต่ถามว่าจะเบาใจเลยได้ไหมเนี่ยจริงๆว่ามันเป็นความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าการผ่านเพดานหนี้สาธารณะแปลว่าการให้ใบอนุญาตกับกระทรวงการคลังในการกู้เงินมาเติมเงินคงคลังมากขึ้นนะฮะในกราฟด้านขวามือล่างเนี่ยจะเห็นภาพเลยนะครับผมคือที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเงินคงคลังเขาล่อยหลอขึ้นมามากเพราะว่า
อืม
ตัวจริงๆก็คือเรื่องของการที่เพดานหนี้เนี่ยมันเป็นเพดานตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าคุณเจเน็ตเยเลนรวมถึงกระทรวงการคลังเนี่ยเขามีการ เรียกว่า ใช้ เงินคงคลังรวมถึงใช้เงินจากอื่นๆเข้ามามันก็เลยทำให้เงินคงคลังร่อยหลอไปมากก็มีการคาดการณ์กันว่าใน3เดือนข้างหน้าเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยนะครับผมกระทรวงการคลังจะต้องมีการกู้ยืมเงินเข้ามาเติมเงินคงคลังมากขึ้นนะครับวงเงินเนี่ยประมาณอาจจะ 700,000 ถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์นะครับผมซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นลองคิดภาพดูนะฮะสมมุติว่า 7-8 แสนเนี่ย3เดือนก็แปลว่าเดือนละ 2-3 แสนล้านใช่ไหมฮะ
อืม
เดือนละ 2-3 แสนล้านเนี่ยถือว่าเป็น3เท่าของตัวเรื่องของ QT หรือว่าการดูดสภาพคล่องของเฟดใช่ไหม 95,000 ล้านแสดงว่ามันเหมือนกับมี QT อีก3หรือ4 QT เนี่ยที่ดูดเงินในช่วงแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละวันใน3เดือนนี้ เราถึงเห็นว่า bond yield ต่างๆเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็จริงๆถ้าไปดูในเรื่องของ Money Supply เนี่ยผมก็ค่อนข้างกังวลเพราะว่าผมเห็นว่า Money Supply หรือปริมาณเงินในระบบของทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยหดตัวเป็นครั้งแรกในประวัติการหดตัวแรงนะครับผม ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ลบประมาณลบ 4.7 นะครับผมพอเป็นภาพเช่นนี้เราก็เลยค่อนข้างกังวลมากขึ้นว่าความตึงตัวที่มากขึ้นประกอบกับตอนนี้เนี่ยแบงก์ต่างๆก็ปล่อยสินเชื่อน้อยลงเพราะว่ากังวลในเรื่องสภาพคล่องที่มีปัญหามาตั้งแต่ตอน วิกฤตธนาคารที่ SVB ล้มอะไรต่างๆเนี่ย <coughs> นะครับก็จะทำให้ความตึงตัวทางการเงินมันเยอะขึ้นใน มากขึ้นในระยะต่อไปนะครับผมนะส่วนปัจจัยสุดท้ายนะครับผมเร็วๆก็คือในเรื่องของจีนนะจีนเราก็ทราบกันดีนะครับพี่วิทย์ก็ได้คุยกับท่านผู้ชมมาตลอดว่าเห็นภาพว่าเรื่องของการหดตัวของ
อืม อืม
หมายถึงการชะลอลงของเศรษฐกิจนะคือเติบโตได้ค่อนข้างช้ากว่าคาด ส่งออกก็กลับมาติดลบนะครับผมตัวเรื่องของ PMI เนี่ยก็เข้าสู่แดนลบในเรื่องของภาคการผลิตนะครับผมแล้วก็ตัวเลขพวกดัชนีเศรษฐกิจต่างๆในเดือนพฤษภานี้ก็หดตัวหมดเลยแล้วก็เลยทำให้ทาง PBOC นะฮะแบงก์ชาติจีนเนี่ยเขาต้องลดดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อผู้ผลิตก็ติดลบแล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยนิดหน่อยอันที่1นะแล้วก็อันที่2ก็คือว่าภาคการคลังเนี่ยไม่สามารถกระตุ้นได้มากเพราะว่าหนี้ทั้งประเทศเนี่ยอยู่ในระดับสูงมากเกือบ
อืม
300% GDP เนี่ยมันก็จะกดดันทำให้ในเรื่องของการเติบโตของเขาเนี่ยยังมีปัญหามากขึ้นในระยะต่อไปแล้วก็มีมุมมองที่ค่อนข้างกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจอันนี้คือ3ความเสี่ยงหลักๆครับผมครับพี่วิทย์ครับ
ออสตินพอมาผนวกกันจาก SynchronizedSlowdown ซึ่งฟังแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับความเสี่ยงหลายๆอย่างที่อาจจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับทางด้านของ InnovestX มีการประมาณการไว้ไหมครับว่าภาพรวมเศรษฐกิจเอาครึ่งปีหลังเพราะอีก4วันเราจะเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วก็คือ1กรกฎาคมนะครับประมาณการไหมครับว่าภาพรวมของเศรษฐกิจใหญ่ๆโลกนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปดูเศรษฐกิจไทย
ครับ
บริบทของบ้านเราก็คือเศรษฐกิจโลกเขาจะเป็นยังไงครับ
ก็เราก็มองว่ามีความเสี่ยงอย่างที่พี่วิทย์พูดนะฮะก็คือ SynchronizedSlowdown นี่ก็อาจจะค่อนข้างชัดขึ้นนะฮะคือจีนเนี่ยไม่ถึงกับ slow down ชัดเจนเพราะว่าเขาโมเมนตัมก็คือว่าปีที่แล้วเขาค่อนข้างแย่ฉะนั้นโมเมนตัมเขาขึ้นแต่ว่าขึ้นก็ขึ้นไม่สูงเราก็ปรับประมาณการลงเราก็ยังมองภาพว่าอย่างจีนเนี่ยน่าจะโตสักประมาณ
อ่า อืม
5.3 เนี่ยพอเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าในใจก็แอบหวั่นนะฮะว่าอาจจะเหลือลงมาเหลือแถวๆ5ตามที่รัฐบาลเขาประกาศได้
อืม
อเมริกายุโรปเนี่ยเราค่อนข้าง concern นะครับผมตัวยุโรปอย่างที่ได้เรียนไปว่าก็ชะลอตัวลงค่อนข้างมากที่ผ่านมาภาคบริการเป็นตัวค้ำชูไว้ภาคการผลิตฝั่งเยอรมันนี่แย่แล้วฝรั่งเศสเป็นตัวชูโรงไว้ตอนนี้ความเสี่ยงมันก็มีมากขึ้นทำให้เราก็เลยเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยตัวยุโรปเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะหดตัวนะจริงๆไตรมาส 2 QOQ ก็มีสิทธิ์ที่จะหดตัวอีกนะครับคือเขาหดตัวไป2 quarter แล้วใช่ไหมฮะถ้า QOQ เนี่ยคือ Q4 ปีที่แล้ว Q1 ปีนี้นะฮะและถ้า Q2 หดตัวด้วยและ Q3 Q4 หดตัวอีกก็อาจจะหดทั้งปีนะครับผมก็แต่เราก็มองภาพว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นคือตัวเลขที่โชว์ในตารางเนี่ยจะเป็น year on year ก็อาจจะ อาจจะดูอีกในจุดหนึ่งนะฮะในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเราเชื่อว่า Q4 เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณของการหดตัวนะฮะการมีปัญหานะครับผมมันจะค่อยๆ drive down ลงไปนะครับผมฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะพอไปได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้สูงมากประมาณ 1.1% นะครับผมส่วนของไทยเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันอีกต่อไปครับผมครับแต่ก็จะเห็นทรายที่ชะลอลง
นะครับขอบคุณมากเพราะว่า
ครับ
สิ่งที่ดร.ออสตินพูดนี่เป็นการตอบคำถามท่านผู้ชมถามมาคุณเซนต์เจโรมนะครับคุณเซนต์เจโรมบอกว่ากลุ่มประเทศไหนที่ยังโตสวนทางกับ SynchronizedSlowdown พูดแบบนี้ปั๊บต้องหันมามองบ้านเราครับบ้านเราเศรษฐกิจตอนนี้ในแง่ของการส่งออกดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดูแล้วบางส่วนก็ความแน่นอนทางการเมืองก็ยังไม่มีแล้วมองว่าบ้านเราล่ะครับปีนี้
ครับ ใช่
prospect ภาพรวมอีกครึ่งปีหลังจะทำให้เศรษฐกิจไทย end up ปีนี้ยังไงครับ
ก็ในฝั่งของบ้านเรานะฮะก็อาจจะ มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับผมก็คือจริงๆธีมหลักของไตรมาสนี้ที่ในฝั่ง
อืม
InnovestX ที่เรามองเนี่ยคือเรา downgrade เศรษฐกิจไทยนะครับผมก็อาจจะเรียกว่าสวนทางกับหลาย House เนอะหรือว่ามุมมองของทางการบางท่านที่ยังมองภาพค่อนข้างดีอยู่นะครับผมบางหน่วยงานนะเรามองว่า4ความเสี่ยงหลักๆนะครับผมอันแรกก็คือ drive จากในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับผมคือถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอเนี่ย การส่งออกมันก็น่าจะค่อนข้างมีปัญหาโดยเฉพาะการส่งออกสินค้านะครับผมในขณะที่ถ้าเผื่อ demand มันชะลอมากๆเนี่ยตัวเรื่องของการส่งออกบริการก็อาจจะเป็นความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะฮะอย่างเมื่อวานนี้นะใช่ไหมตัวเรื่องของส่งออกเดือนพฤษภาก็ยังหดตัวอยู่ที่ 4.6% นะครับผมที่ ตามที่กระทรวงพาณิชย์เขารายงานมานะครับผมก็ยังเห็นทรายพวกตัวเลขใหญ่ๆอย่างเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์
อืม
ยางนะฮะในเรื่องของตัวเคมีภัณฑ์เม็ดพลาสติกน้ำมันสำเร็จรูปอะไรต่างๆที่ยังหดตัวค่อนข้างแรงรวมถึงเครื่องจักรกลอะไรต่างๆนะครับผมก็สังเกตว่าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมทั้งนั้นนะครับผมก็อาจจะต้องจับตาในกรณีนี้เนอะแล้วก็อีกตัวที่ค่อนข้างน่ากังวลคือสินค้าเกษตรซึ่งจะเป็นลิงก์กับความเสี่ยงที่4นะครับผมตัวที่2ก็คือเรื่องของ
อืม
การเมืองนะครับผมก็อย่างที่พี่วิทย์ว่าเนอะมันความชัดเจนมันก็ยังค่อนข้างลำบากนะครับผมที่จะ
อืม คลุมเครืออยู่
ยังคลุมเครืออยู่ในตอนนี้ใช่เรากังวลอย่างนี้ครับว่าคือถึงแม้ว่ากกต.เนี่ยจะเลื่อนในเรื่องของการรับรองตัวสสนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการเปิดสภาที่เร็วขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยแต่ความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับผมนะเราค่อนข้างกังวลว่าเรื่องของการที่จะรัฐบาลจะได้ในเดือนสิงหาตามที่ไทม์ไลน์ของกกต.เนี่ยเรามองว่าเป็นไปได้ยากนะครับผมก็
อา อืม อือฮึ
เรามองว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะลากยาวไปถึงกันยาถึงตุลา นะครับผมซึ่งภาพความเสี่ยงหลักของด้านการเมืองเนี่ยมันจะลากไปสู่ในเรื่องของการคลังเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคือเราอาจจะไม่คงไม่ต้องไปมองในเรื่องงบประมาณนี้ไม่ทันอยู่แล้วสำหรับไตรมาสที่4นะครับผมในตัวเรื่องของงบลงทุนนะแต่ว่าที่เรา
อาโอเค
concern ตอนนี้ก็คือเรื่องของ ภาค เรื่องของการ บริหารราชการภาครัฐในปัจจุบันนะครับผมตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆตอนนี้ก็เรียกว่าเขาให้เกียรติรัฐบาลใหม่เนอะการตัดสินใจสำคัญนะครับผมการเบิกจ่าย รวมถึงโครงการสำคัญที่อาจจะต้องมีการอนุมัติหรือต้องมีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็คือจะฟรีซไว้ก่อนนะครับผมภาพเช่นนี้จะไปกระทบต่อในเรื่องของการลงทุนเอกชนการอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับผมเราก็ค่อนข้าง concern เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาพอย่างนี้หมดเลยเวลาการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยปี 07-08 ตอนนั้นรัฐบาลท่านนายกสมัครนะฮะปี 1112 ก็คือรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ต่อท่านยิ่งลักษณ์นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสมัยปี 14 ที่มีเรื่องของการประท้วงรวมถึงการรัฐประหารต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐหดตัวแรงนะครับผมแล้วก็มันก็จะลากเข้าสู่การลงทุนภาคเอกชนไปด้วยนะครับผมการเบิกจ่ายงบลงทุนเนี่ยค่อนข้าง
อือๆ โอ้
น่ากังวลมากอย่างปี 11 เนี่ยการเบิกจ่ายงบลงทุนประมาณ 37% คือพูดง่ายๆตั้งงบประมาณมา 100% เนี่ยนะปกติงบลงทุนจ่ายได้ 60% ก็ถือว่าเจ๋งละคือค่าเฉลี่ยนะฮะปี 11นี่เหลือ
อือๆๆ
37% นะฮะแล้วมันก็เลยทำให้ตัวเรื่องของการลงทุนภาครัฐเนี่ยหดตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เราก็เลยปรับประมาณการในเรื่องของการลงทุนแล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐที่เป็นการบริโภคด้วย
อืม
ติดลบทั้งคู่นะครับผมจากเดิมที่เคยมองบวกทั้งคู่ประเด็นที่3ก็คือเรื่องการเงินนะครับผมเราก็เห็นว่านโยบายการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นและก็สัญญาณจากแบงก์ชาติก็คือยังพร้อมที่จะขึ้นต่อนะในเรื่องของดอกเบี้ยเราเชื่อว่าการขึ้นเนี่ยคงอาจจะขึ้นได้ลำบากนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยแค่ดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับผมมันก็ทำให้ในเรื่องของการสินเชื่อต่างๆเนี่ยมันชะลอลงค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็
อือๆ
ทำให้ในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนติดลบแล้วนะครับผมถ้าดูจากในเรื่องดัชนีที่แบงก์ชาติเขา
อืม
provide มาเองนะครับตัวเรื่องของดัชนีการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะครับผมก็พอเป็นภาพเช่นนี้นะครับผมเราก็เชื่อว่าการลงทุนที่หดตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาจากนโยบายการเงินที่ตึงตัวและสุดท้ายก็คือเรื่องของเอลนิโยนะครับผมเราก็
อือๆ
เห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะครับผมในเรื่องของเอลนิโยว่าจะเกิดขึ้นสิ่งที่เรา concern เนี่ยก็คือจะกลัวว่าจะไปเหมือนปี 15 นะครับผมคือเศรษฐกิจเนี่ยจะชะลอตัวคือหมายถึงว่าการผลิตสินค้าเกษตรจะชะลอตัวลงค่อนข้างแรงถ้าเผื่อเกิดภัยแล้งใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวตัวเรื่องของข้าวโพดตัวยางอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็เห็นสัญญาณค่อนข้างเป็นเช่นนั้นเลยนะครับผมก็
อืม
สิ่งที่เรา concern ก็คือว่า ปกติถ้าเผื่อปริมาณลงเนี่ยตาม logic เนี่ยคนก็มักจะคิดว่าราคาจะขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าของขาดแคลนแต่ว่าถ้ามันมาพร้อมกับเศรษฐกิจแย่เหมือนปี
อาๆ ครับ
15 เนี่ยเศรษฐกิจจีนแย่นะครับผมตอนนั้นเนี่ยทั้งเจอทั้งภัยแล้งทั้งเศรษฐกิจแย่ราคาไม่ขึ้นปริมาณแย่คนที่
อา
suffer หรือคนที่กระทบมากคือเกษตรกรตอนนั้นรายได้ตัว
โอ้
GDP ภาคเกษตร6ตัวไป 15% รายได้เกษตรกรก็หดตัวไปประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและโอ้ลากยาวก็เรียกว่าค่อนข้างแย่มาก4ตัวนี้เป็นความเสี่ยงที่เราค่อนข้างกังวลมากครับในครึ่งปีหลังครับผมครับ
โอ้โหออสตินชัดมาก วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเจอตัวท็อปอย่างออสตินแล้วไม่ถามเรื่องนี้คงไม่ได้ครับคือตลาดหุ้นบ้านเราดูแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เมื่อวานคือย่ำแย่สุดในรอบ20กว่าเดือนเลยนะครับต่างชาติเทขายแทบจะไม่ผิดเป็นหลักแสนล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถามออสตินแบบนี้ว่าปัจจัยอะไรทำไมมันกดดันได้แรงขนาดนั้นและผมขออนุญาตผนวกกับคำถามท่านผู้ชมก็คือคุณวลีอารามยิ่งบอกถ้าตั้งรัฐบาลได้แล้วอีก2ไตรมาสที่เหลือที่ออสตินอาจจะบอกลากยาวไปถึงกันยายนนี้เนี่ยมันจะสะท้อนอะไรบ้างในแง่ภูมิทัศน์การลงทุนครับ
ครับ เอาคำถามท่านผู้ชมก่อนละกัน ถ้าตั้งรัฐบาลได้เร็วนะครับผมเรียกว่าได้เร็วเนี่ยก็เป็นมุมมองที่อาจจะว่าดีกว่าที่เรามองไว้นะเอาแค่เดือนสิงหาตามที่เขามองกันนะครับผมก็อย่างน้อยเนี่ยแน่นอนงบประมาณไตรมาสที่4การลงทุนคงหดตัวเยอะแต่การบริหารราชการในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็สามารถคือมันมีคนเข้ามารับผิดชอบมันมีคนเข้ามาสั่งการจริงจังนะครับผมมันก็สามารถไปได้ต่อเนื่องได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเราก็อาจจะเห็นเรื่องของ ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นอะไรต่างๆนะครับผมก็อาจจะช่วยทำให้เศรษฐกิจไม่ได้แย่มากนักนะครับผมอันนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนคราวนี้ผลในเรื่องของตลาดทุนเนี่ยคือผมเรียนว่าผมก็อาจจะค่อนข้างกังวลเนอะคือมันมีหลายปัจจัยนะครับผมปัจจัยแรกก็คือจริงๆเนี่ยวิกฤตในเรื่องของตลาดทุนนะฮะเราก็เห็นอยู่ในช่วงนี้เนอะว่าก็มีเรื่องของหุ้นบางตัวนะครับผมที่อาจจะมีปัญหาจากการที่ตัวเรื่องของ
โอเค
อาจจะเป็นปัญหาธรรมาภิบาลอะไรต่างๆเนอะทำให้ตัวเรื่องของการ เนี่ยทำธุรกิจมีปัญหานะแล้วก็ทำให้ตัวหุ้นกู้ก็มีปัญหาไปด้วยนะครับผมว่าประเด็นเนี้ยนะครับผมเป็นประเด็นหลักในระดับหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะขาดความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งแต่ว่า point หลักเนี่ย ถ้ามองภาพมันคือภาพที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วคือสภาพคล่องมันค่อยๆเหือดหายความเสี่ยงมันมีมากขึ้นจากอะไรจากดอกเบี้ยขาขึ้น เขาก็มีคำพูดเล่นๆหรือว่าคำ พังเพยของฝรั่งใช่ไหมฮะว่า
อืม
ถ้าเผื่อพูดง่ายๆคือถ้าเผื่อน้ำมันลดลงเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าใครว่ายน้ำโดยที่ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับผมคือมันจะเริ่มโชว์ภาพความเสี่ยงขึ้นมามากขึ้นอันนี้มันคือภาพที่ชัดเจนคือดอกเบี้ยมันเริ่มขึ้นแล้วพอดอกเบี้ยมันเริ่มขึ้นเนี่ยต้นทุนทางการเงินมันงวดขึ้นบริษัทไหนที่มีการทำธุรกิจอย่างมีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลหรือว่ามีการทำธุรกิจที่ลงทุนเกินตัวเนี่ยมันก็จะเริ่มมีปัญหาทางการเงินมากขึ้นคราวนี้ปัญหาทางการเงินต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นอย่างที่เราทราบกันในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมมันก็
อืม
ต่อไปมันก็อาจจะทำให้คนอาจจะมีความขาดความเชื่อมั่นในเรื่องของงบการเงินด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาการ report เรื่องของงบการเงินมันมีปัญหาในจุดนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็พอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเรื่องของการที่จะมาเช็คใน คือมันก็ต้องอาศัยการตรวจสอบมากขึ้นทั้งในเรื่องของผู้จัดจำหน่ายอย่างเช่นหุ้นกู้ด้วยนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของแม้กระทั่งหุ้นใหม่ก็ตามนะครับผมตัวหุ้นที่ IPO ใหม่ก็ตามเนี่ยคนก็อาจจะไม่เชื่อมั่นในงบการเงินมากขึ้นเพราะว่างบที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นในระดับรวมหรือแม้กระทั่งการที่บริษัทไปกู้ยืมเงินจากธนาคารธนาคารก็อาจจะไม่เริ่มเชื่อในเรื่องของตัวงบการเงินเหมือนแต่ก่อนที่เริ่มเชื่อภาคการเงินสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นถ้าขาดความเชื่อมั่นนะครับความเสี่ยงมันก็จะมีมากขึ้นมันก็จะทำให้ต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นเนี่ยผสมกับเรื่องของดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่สูงขึ้นด้วยเนี่ยผนวกกันก็จะทำให้ในเรื่องของต้นทุนทางการเงินของธุรกิจและก็ของเศรษฐกิจเนี่ยมากขึ้นแล้วก็กดดันในเรื่องของประสิทธิภาพของเศรษฐกิจในอนาคตครับผมครับ
ออสตินครับขออีกสักหนึ่งคำถามไหนๆเจอออสตินแล้วกำลังคุยแล้วเครื่องติดเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทุกอย่างมันกดดันเรื่องของตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องคิดว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่พอที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวเป็นขาขึ้นได้บ้างครับ
ครับก็ในมุมมองของ InnovestX นะครับผมก็นักกลยุทธ์นะครับน้องเขาก็มองภาพว่าในเรื่องของตัว ภาพของ inventory หรือว่าตัวสินค้าคงคลังเนี่ยบางตัวในระดับโลกเริ่มลดลงมากนะครับผมนะฮะเขาก็ไป trace ดูในแต่ละประเทศในใหญ่ๆของโลกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลยเริ่มเห็นสัญญาณของการที่ การส่งออกเนี่ยในด้านเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเริ่มดีขึ้นบ้างเหมือนกันนะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลงทุนของเราในระยะต่อไปนะครับผมนะก็หลักๆก็คือเขามองในจุดนี้เลยนะครับผมที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกนะครับผมแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นลบในบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะไม่ทราบได้ก็คือว่าถ้าเผื่อเรื่องของเอลนิโญรุนแรงเนี่ยมันก็คือภัยแล้งถ้าภัยแล้งเนี่ยมันมาพร้อมกับ
อ๋อ
<laughs> ในเรื่องของ อากาศที่ไม่ดีใช่ไหมครับเรื่องฝุ่นควันนี้อาจจะเยอะขึ้นนะครับผม แล้วอาจจะทำให้คนเนี่ยป่วยในจุดนี้แต่มันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าพวกเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆก็อาจจะ
อืมอ๋อ
มียอดในเรื่องของการคนเข้ามารักษามากขึ้นนะครับผมคือดีในร้ายแล้วกันนะครับผมถ้ามองในจุดนี้นะครับผมแต่ว่าในภาพใหญ่เราก็ค่อนข้างกังวลในหลายจุดอย่างที่ได้เรียนพี่วิทย์และก็ท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นี้ครับผมครับ
อืมๆๆ ชัดเจนมากเป็นประมาณ 17 นาทีที่เราได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยด้วยวันนี้ขอบคุณออสตินมากๆนะครับดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ขอบคุณมากครับออสตินครับ
ขอบคุณครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับ
นะครับฝ่ายวิจัยการลงทุน InnovestX นะครับก็อธิบายชัดเจนนะครับว่าโลกเหล่านี้จะเป็นลักษณะดังที่เราเห็นในช่วงแรกที่ผ่านมาเลยก็คือเรื่องของ SynchronizedSlowdown คือพูดง่าย ทรงตัวหรือแม้ทั้งว่าถดถอยเข้าไปเล็กน้อยนะครับโดยพร้อมเพรียงแต่แน่นอนครับว่าคงไม่ใช่ apply กับทุกตลาดจีนเองถึงแม้ว่าจะช้าเขาก็มีศักยภาพเพิ่มเติมขึ้นญี่ปุ่นเองก็คงจะไม่ได้เหมือนกันกับโลกตะวันตกในขณะที่บ้านเราเองนะครับถึงแม้ว่ามีศักยภาพแต่เราก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันความเสี่ยงก็หลากหลายปัจจัยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องทางการเงินเองก็ดีเรื่องของจัดการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับสำคัญมากๆถ้าไม่มีคนนั่งใน driving seat ที่นั่งคนขับ การบริหารราชการแผ่นดินนี่แตกต่างจากการเมืองนะครับการบริหารราชการแผ่นดินการนำเอางบประมาณออกมาใช้ก็คงไม่สามารถคล่องตัวสักเท่าไหร่ดังนั้นยิ่งมีรัฐบาลเร็วเท่าไหร่ยิ่งช่วยเรื่องของงบประมาณการเบิกจ่ายการที่อัดฉีดสภาพคล่องไปโดยการลงทุนของภาครัฐด้วยนะครับแน่นอนครับว่าปัจจัยเสี่ยงยังมีอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเสริมสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่ามีอีกหลากหลายปัจจัยมีปัจจัยดีในร้ายอยู่เสมอๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ